สวัสดีค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมคลิปทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาสอนนะคะในเรื่องของเลขยกกำลังนะคะ เราก่อนอื่นนะคะเราไปดูนะคะในส่วนของ สัญกรณ์วิทยาศาสตร์ก่อนนะคะ อันนี้สัญกรณ์วิทยาศาสตร์เนี่ยจะอยู่ในจุดประสงค์ที่ 9 นะคะ เรื่องการเปรียบเทียบและหาผลลัพธ์นะคะของจำนวนในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ ที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มบวกนะคะ อันนี้จะออกอยู่ใน นะคะ ฉบับที่ 1 นะคะ ก่อนอื่นเราไปดูรูปร่างหน้าตาของสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ก่อนนะคะ สัญกรณ์วิทยาศาสตร์เนี่ยนะคะเขาจะมีเลขนะคะ สัญกรณ์วิทยาศาสตร์ที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มบวกนะคะ เราดูตัวแรกก่อนเนาะนะคะ สัญกรณ์วิทยาศาสตร์เนี่ยจะมีรูปร่างหน้าตาก็คือในรูปของ a คูณ 10 ยกกำลัง n ในรูปของ a คูณ 10 ยกกำลัง n นะคะ เมื่อ a มากกว่าหรือเท่ากับ 1 แต่น้อยกว่า 10 นะคะ แต่น้อยกว่า 10 ทีนี้แปลนะคะในส่วนของความหมายก่อนนะคะ ความหมายนะคะ คำว่านะคะ a คูณ 10 ยกกำลัง n นะคะ a คูณ 10 ยกกำลัง n นะคะ เมื่อ a มากกว่าหรือเท่ากับ 1 แต่น้อยกว่า 10 นั่นหมายความว่าตัวหน้าหรือว่านะคะค่าของ a เนี่ยนะคะ จะต้องมีค่าตั้งแต่ 1 ขึ้นไปตั้งแต่ 1 ขึ้นไป แต่น้อยกว่า 10 น้อยกว่า 10 ก็คือไม่ถึง 10 นั่นเองนะคะ เช่นเราจะเขียนนะคะ 600 นะคะ เราจะเขียน 683 ล้านให้อยู่ในรูปของสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ได้เนี่ยนะคะ ถ้าถามว่าเราจะเขียนเป็น 68.3 ได้ไหมคะ ไม่ได้ เพราะเขาบอกว่าตัว A ตัวที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยห้ามอะไรคะ ห้ามถึง 10 เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะเขียนได้นะคะ สิ่งที่เราจะเขียนได้ก็คือ 6.83 นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราไปดูค่ะว่า 6 เนี่ยอยู่ในหลักอะไรนะคะ 6 อยู่ในหลักร้อยล้านใช่ไหมคะ 6 อยู่ในหลักร้อยล้าน เพราะฉะนั้น 6.83 ก็ต้องคูณด้วย 100 ล้านนั่นเองนะคะ 100 ล้านนั่นเอง อ่ะทีนี้เราไปดูนะคะว่า 100 ล้านมีค่าเป็น 10 ยกกำลังอะไรนะคะ ตอนที่เราเรียนเห็นไหมคะว่านะคะ ถ้า 10 ยกกำลัง 1 ก็คือ 10 ตัวเดียวใช่ไหมคะ 10 ยกกำลัง 1 ก็คือ 10 ตัวเดียวก็จะมีค่าเท่ากับ 10 แต่ถ้าเป็น 10 ยกกำลัง 2อ่ะโทษนะคะ ถ้าเป็น 10 ยกกำลัง 2 หมายความว่า 10 คูณ 10 10 10 เป็นเท่าไหร่คะ 10 10 เป็น 100ต่อไป 10 ยกกำลัง 3 10 ยกกำลัง 3 ก็คือ 10 คูณ 10 คูณ 10เป็นเท่าไหร่คะ ก็จะเป็น 1,000 นั่นเองนะคะ เห็นไหมคะว่า ถ้าเราสังเกตเห็นไหมคะ ถ้าเป็น 10 ยกกำลัง 1 อย่างเช่น 10 นะคะ 10 มันก็จะมี 0 ตัวเดียวก็คือยกกำลัง 1 100 มี 0 กี่ตัวคะ 100 มี 0 2 ตัว ก็จะเป็น 10 ยกกำลัง 2 1,000 มี 0 3 ตัวก็จะเป็น 10 ยกกำลัง 3 เห็นไหมคะ อันนี้คือนะคะ การที่เราจะจำง่ายๆ หลักจำง่ายๆว่านะคะ 10 ยกกำลังอะไรเป็นเท่าไหร่นั่นเองนะคะ ทีนี้เราไปดูนะคะว่า ตัวเนี้ยนะคะ 100 ล้านนะที่เราเขียนมานะคะ 100 ล้านที่เราเขียนมาเนี่ยนะคะ มีศูนย์ทั้งหมดกี่ตัวไหนลองนับสิคะ มีทั้งหมดกี่ตัวคะ มีทั้งหมดนะคะ 6 7 8 มีทั้งหมด 8 ตัวเห็นไหมคะ มีทั้งหมด 8 ตัว เพราะฉะนั้นถ้ามีทั้งหมด 8 ตัวก็คือ 6.83 คูณ 10 ยกกำลังอะไรคะ มี 8 ตัว ยกกำลัง 8 ถูกต้องค่ะ หรือถ้าเราจะใช้วิธีลัด เราจะใช้วิธีลัด ทีนี้ดูนะคะ ถ้าวิธีลัดทำยังไงบ้าง ดูตรงนี้ก่อนเนาะ วิธีลัด 683 ล้าน เป็นจำนวนเต็ม จำนวนเต็ม ถ้าเราใส่เศษทศนิยมก็จะเป็นจุดศูนย์ศูนย์ เห็นไหมคะ ก็จะเป็นจุดศูนย์ศูนย์ จุดศูนย์ศูนย์ อันนี้เราจะเรียกเขาว่าจุดเก่า จุดเก่า แล้วทีเนี้ยนะคะ จุดใหม่ที่เราจุด จุดใหม่ที่เราจุดคือหลังเลขอะไรคะ จุดใหม่ที่เราจุดก็คือหลังเลข6หลังเลข6เมื่อกี้ใช่ไหมคะ ทีนี้เขาบอกว่า เราใส่จุดทศนิยมแล้วนับเลขโดดที่อยู่ทางซ้าย เรานับเลขโดดที่อยู่ทางซ้ายที่นับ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 ไปทางซ้ายนะคะ ก็จะเป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 เห็นไหมคะ ถ้าเราใส่จุดแล้วนับเลขโดดนะคะ ที่ไปทางซ้ายของจุด เราก็จะได้เลขยกกำลัง เห็นไหมคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 เพราะฉะนั้น 6.83 คูณ 10 ยกกำลังอะไรคะ นับได้ 8 ตัว ถูกต้องยกกำลัง 8 นั่นเองนะคะ อันนี้วิธีการนับแบบง่ายๆนะคะ วิธีการนับแบบง่ายๆนะคะ ที่เราสามารถนำไปใช้ได้นะคะ ต่อไป ถ้าเป็นตัวเลขที่น้อยกว่า 1 หลัก เมื่อกี้ตัวเลขเยอะๆใช่ไหมคะ ทีนี้ตัวเลขน้อยๆบ้าง ตัวเลขน้อยๆนะคะ ตอนประถมใช่ไหมคะว่าค่าประจำหลักตำแหน่งที่ 1 เวลาเรานับทศนิยมใช่ไหมคะ ตำแหน่งที่ 1 ตำแหน่งที่ 2 ตำแหน่งที่ 3 ตำแหน่งที่ 4 ตำแหน่งที่ 5 ตำแหน่งที่ 6 ตำแหน่งที่ 7 ตำแหน่งที่ 8 ใช่ไหมคะ เรานับหลังจุดเป็นตำแหน่งที่ 1 ทีนี้ค่าประจำหลักตำแหน่งที่ 1 ตำแหน่งที่ 1 ก็จะเป็นที่เราใช้นะคะ ก็จะเป็น 1 ส่วน 10 ตำแหน่งที่ 2 ก็จะเป็น 1 ส่วน 100 ตำแหน่งที่ 3 ก็จะเป็น 1 ส่วน 1000 ตำแหน่งที่ 4 ก็จะเป็นอะไรคะ 1 ส่วน 10,000 เห็นไหมคะว่าเรานับตำแหน่งแบบนี้เลยใช่ไหมคะ ทีนี้เราไปดูนะคะ เราไปดู ถามว่า 0.00005842 เราจะเขียนในรูปของสัญกรวิทยาศาสตร์ เราเขียนเป็น 5,842 คูณ 10 ยกกำลังได้ไหมคะ ได้ไหม ได้ไหมคะ ไม่ได้ เพราะเขาบอกแล้วว่าตัว A หรือตัวที่อยู่ข้างหน้าห้ามถึงอะไรคะ ห้ามถึง 10 ตัวเนี้ยมันจะเกิน 10 แล้วนะคะ ห้ามถึง 10 เพราะฉะนั้นบางคนบอกว่าโอเค งั้นไม่เขียนเป็น 5,000 แล้วก็ได้ เขียนเป็นแบบนี้แล้วกัน เขียนเป็น 58 ก็ได้ เขียนเป็น 58 ก็ได้ครู 58.42 ได้ไหมคะ ได้ไหมคะ คูณ 10 ยกกำลังได้ไหมคะ ไม่ได้ เพราะว่าเขาห้ามอะไรคะ ห้ามถึงอะไรคะ ห้ามถึง 10 นะคะ เขาห้ามถึง 10 นั่นเอง เพราะฉะนั้นจะถึง 10 ไม่ได้ สิ่งที่เราเขียนได้ก็คือ 5 จุดอะไรคะ 5.842 อันนี้คือสิ่งที่เราสามารถเขียนได้ สิ่งที่เราสามารถเขียนได้ใช่ไหมคะ ทีนี้เราไปดูว่าเลข 5 น่ะเขาอยู่ตำแหน่งที่เท่าไหร่ เราไปนับดูนะคะ เลข 5 ตำแหน่งที่อะไร 1 ตำแหน่งที่ 1 หลังจุดนะคะ 1 2 3 4 5 เขาอยู่ตำแหน่งที่ 5 นะคะ ตำแหน่งที่ 5 ถ้าเรานับกันจริงๆ ตำแหน่งที่ 1 ส่วน 10 ตำแหน่งที่ 2 ส่วน 100 ตำแหน่งที่ 3 ส่วน 1000 ตำแหน่งที่ 4 ส่วน 10,000 ตำแหน่งที่ 5 ส่วนอะไรคะ 1 อะไรคะ 100,000 เพราะฉะนั้นก็จะเป็น 5.842 คูณ 1 ส่วน 100,000 นั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะ 1 ส่วน 100,000 ก็คืออะไรคะ ถ้าเราเขียน 1 ส่วน 100,000 ก็คือ 1 ส่วน 10 ยกกำลัง 5 และ 1 ส่วน a ยกกำลัง n เท่ากับ a ยกกำลังลบ n ดังนั้น 1 ส่วน 10 ยกกำลัง 5 ก็จะกลายเป็นอะไรคะ ก็จะกลายเป็น 10 ยกกำลังลบ 5 นั่นเอง เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะอ่านว่า 5.842 คูณ 10 ยกกำลังลบอะไรคะ ลบ 5 ใช่ไหมคะ ลบ 5 ทีนี้สอนวิธีการแสดงวิธีทำแล้ว เรามาดูวิธีการนับแบบง่ายๆกันนะคะ เมื่อกี้ จุดเก่าของเราเมื่อกี้จุดเก่าของเรานะคะ จุดเก่าของเราอยู่ตรงนี้จุดเก่าของเราอยู่ตรงนี้นะคะ จุดเก่าของเราอยู่ตรงนี้ทีนี้ เราจุดใหม่หลังเลขอะไรคะเมื่อกี้ เราจุดใหม่หลังเลขอะไรคะ เลข5เราจุดใหม่หลังเลข5เพราะฉะนั้นจุดใหม่ของเราอยู่หลังเลข5เขาบอกว่าใส่จุดทศนิยมแล้วนับเลขโดดไปทางขวานับไปทางขวาสิคะ ใส่จุดแล้วนับไปทางขวา มีกี่ตัว 1 2 1 2 3 4 และ 5 เห็นไหมคะ มีทั้งหมด 5 ตัว เพราะฉะนั้นก็ใส่เป็นอะไรคะ ลบ5 10ยกกำลังลบ5นะคะ นับง่ายๆ จุดเก่าจุดใหม่ ถ้าเป็นจำนวนมากๆ เราจะใส่เลขชี้กำลังเป็นอะไรคะ ย้อนกลับไปดูเป็นบวก แต่ถ้าเป็นทศนิยมเราจะใส่เลขชี้กำลังเป็นอะไรคะ เป็นลบนะคะ เป็นลบ นับง่ายๆ ถ้าใส่จุดแล้วนับไปทางซ้าย ถ้าใส่จุดแล้วนับไปทางซ้ายนะคะ เลขชี้ของกำลังของเราจะได้เป็นบวก เรานับได้เลย แต่ถ้าเราใส่จุดแล้วนับไปทางขวา เลขชี้กำลังของเราจะกลายเป็นลบนะคะ วิธีการนับเนาะ ทีนี้เราจะไปดูแบบฝึกหัดเทียบเคียงสำหรับที่เราจะทำแนวข้อสอบกันเลยนะคะ คุณครูจะสอนอิงแนวข้อสอบไปเลยเนาะนะคะ พร้อมไหมคะนักเรียน พร้อมนะ หูฟังไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่ <laughs> หูฟังไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่ ทีนี้ เราไปดูนะคะ แบบฝึกหัด แบบฝึกหัด 1 รูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ที่กำหนดให้แทนจำนวนใด ถ้าเป็นข้อสอบข้อกานับยังไงคะ นับยังไงเอ่ย นับยังไงเอ่ย เดี๋ยวเราค่อยไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะ แบบฝึกหัดของเราข้อ 1 ใหญ่มีทั้งหมด 4 ข้อย่อยนะคะ เขาถามว่าแทนจำนวนใด แล้วก็จะมีข้อ 2 ใหญ่อีก 1 ข้อให้เป็นวิธีการคำนวณนะคะ ทีนี้เราไปดูกันเลยนะคะ เราไปดูกันเลยว่าทำยังไงบ้าง เราไปดูที่นะคะ 2.4 คูณ 10 ยกกำลัง 3 ก็คือ 2.4 คูณกับอะไรคะ คูณกับ 1,000 เพราะฉะนั้น 2 คูณกับ 1,000 2 คูณ 1,000 เป็นเท่าไหร่คะ 2 คูณ 1,000 เป็นเท่าไหร่เอ่ย 2 คูณ 1,000 ก็เป็น 2,000 2 คูณ 1,000 ก็เป็น 2,000 เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบว่า 2,400 นั่นเอง ต่อไป 3คูณกับ 10 ยกกำลัง 7 10 ยกกำลัง 7 ก็คือใส่ 1 แล้วก็เติม 0 กี่ตัวคะ ใครจำได้เติม 0 กี่ตัว เติม 0 ทั้งหมด 7 ตัวนั่นเองนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 7 ตัว นั่นก็คืออะไรคะ หลัก 10 ล้านนั่นเองนะคะ 3 คูณกับ 10 ล้านก็จะได้เป็นอะไรคะ 3 คูณ 10 ล้านก็ได้เป็น 30 ล้านถูกต้องนะคะ ง่ายมากนะคะ ได้เป็น 30 ล้านนั่นเอง ลองไปนับเลข 0 ซิว่าครบ 7 ตัวไหม 1 2 3 4 5 6 7 โอเคนะคะ อ่ะ บางคนบอกว่า เอ๊ะ แล้ว 2.4 คูณ 10 ยกกำลัง 3 ทำไมมี0แค่ 2 ตัว เขาบอกว่าให้นับอะไรคะ นับเลขโดดหลังที่เราจุดใช่ไหมคะหลังที่เราจุด ต่อไปนะคะ ข้อที่ 3 ข้อที่ 3 เดี๋ยวเราข้อที่ 4 จะปล่อยให้ทำเองนะ ข้อที่ 3 นะคะ 2.84 2.84 คูณ 10 ยกกำลังลบ 7 2.84 คูณ 10 ยกกำลังลบ 7นักเรียนดูนะคะ 10 ยกกำลังลบ 7 ก็คืออะไรคะ 1 ส่วน 10 ยกกำลัง 7 นั่นเอง 1 ส่วน 10 ยกกำลัง 7 นั่นเอง เพราะฉะนั้น 10 ยกกำลัง 7 ก็คืออะไรคะ 10 ล้าน ก็คือ 10 ล้าน เพราะฉะนั้น ส่วนด้วยอะไรคะ ส่วนด้วยคูณด้วย 1 ส่วน 10 ล้านนั่นเองต่อไปเราไปดูนะคะว่า จะเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่ง 10 ล้านก็จะเป็นงานนะคะแป๊บนึง 0 0 จุด ส่วน 10 ส่วนร้อย ส่วนพัน ส่วนหมื่น ส่วนแสน ส่วนล้าน ส่วน 10 ล้าน เห็นไหมคะ ถ้าเราลองนับดูจนกว่าจะถึงจุดเลข 2 ใช่ไหมคะ ที่จุดเก่าเราเนี่ย เราลองนับดูนะคะว่ามีกี่ตัว 1 2 3 4 5 6 7 เห็นไหมคะ ได้แล้วนะคะ ก็จะได้มาเป็น 0.000000284 นั่นเองนะคะ ข้อที่ 4 ให้ทำเองนะคะ ข้อที่ 4 ให้ทำเองนะคะ ต่อไป เราไปดูนะคะ วิธีการคำนวณกัน เขาบอกว่าอันนี้เป็นแนวข้อสอบเลยนะคะ ว่าก็ออกแบบนี้ประมาณนี้นะคะกำหนดให้ A เท่ากับ 2.4 คูณ 10 ยกกำลัง 3 B เท่ากับ 2.84 คูณ 10 ยกกำลังลบ 7 C เท่ากับ3คูณ10ยกกำลัง7และ d เท่ากับ8คูณ10ยกกำลังลบ5อาจจะมีเสียงหน่อยนะคะเพราะว่าคุณครูอัดที่โรงเรียนเนาะนะคะเขาถามว่าแล้วค่าของ A คูณ B หาร D เป็นเท่าใด A คูณ B หาร D เป็นเท่าใดอ่ะทีนี้เราไปดูเราไปแทนค่ากันนะคะ ก็จะมี 2.4 คูณ 10 ยกกำลัง 3 เห็นไหมคะทำไมถึงเป็น 2.4 เพราะว่า 2.4 คูณ 10 ยกกำลัง 3 ก็คือ A นะคะ คูณด้วย B B คือ 2.84 คูณ 10 ยกกำลังลบ 7และหารด้วย D D คือ 8 คูณ 10 ยกกำลังลบ 5 นั่นเอง ทีนี้ นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่าฐานเหมือนกันคูณกันเขาให้เลขชี้กำลังไปทำอะไรกันคะ ฐานเหมือนกันคูณกันให้เอาเลขชี้กำลังไปบวกกันฐานเหมือนกันคูณกันเลขชี้กำลังไปบวกกันเพราะฉะนั้นนะคะ ก็จะได้คูณ10ยกกำลังอะไรคะ3บวกลบ7ถ้ามีเงิน3บาทแต่คุณมีหนี้7บาทคุณก็ต้องเหลือหนี้เท่าไหร่คะเหลือหนี้4บาทอ่ะต่อไปฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนี้บ้างนะคะ ทั้งหมดหารด้วยคูณ10ยกกำลังลบ5เอาไว้ก่อน อ่ะต่อไป8คูณอะไรได้20 8คูณอะไรได้2ไม่มี8คูณ0ได้0 8คูณ0ได้0เหลือเศษ2 8คูณอะไรได้24 8 3 24 8 3 24เพราะฉะนั้น8หายไปละก็จะเหลือ 0.3 คูณกับอะไรคะ คูณกับ 0.84 คูณกับ 0.84 เพราะฉะนั้นก็จะได้มาเป็น 0.3 คูณ กับ 2.84 โทษทีค่ะ 2.84 นะคูณกับ 2.84 เพราะฉะนั้นนะคะ ด้านล่างฐานเหมือนกันหารกันเอาเลขชี้กำลังทำไงกันคะ ลบกันถูกต้องเอาเลขชี้กำลังลบกันเพราะฉะนั้นนะคะจะขออนุญาตเขียนคนละบรรทัดนะก็จะเป็น 0.3 คูณ 2.84 แล้วก็ คูณด้วยอะไรคะ คูณด้วย10ยกกำลัง ลบ4บวก ลบ5
ก็ไม่มีคนอยู่ให้ลองเปิด